ขอเจริญพรท่านสาธุชน ผู้ชมทุกท่าน ในบรรยากาศยามเย็นอย่างนี้อยู่ในท่ามกลางของทุ่งนา ซึ่งอยู่ทางทิศฝั่งตะวันออกของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง จะเห็นได้ว่าด้านหลังนี้เป็นวิว เห็นองค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮ พระอุโบสถบริเวณวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงตำบลช่อแฮอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ แล้วก็ตรงนี้เป็นทุ่งนาของชาวบ้าน ตำบล ช่อแฮบ้านใน ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่ได้มีโอกาสได้ออกมาสัมผัสณบริเวณพื้นที่ตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติจริงๆแล้วก็บรรยากาศโอโซนธรรมชาติจริงๆนะใน วันเวลาของ ฤดูฝนอย่างนี้ ก็จึงขอเชิญชวน ท่านสาธุชนทั้งหลายว่า มีเดินทาง มีโอกาส เดินทางมาจังหวัดแพร่แล้วก็ขอเจริญพรเชิญได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ ของ ใน ตำบล ป่าแดงตำบลช่อแฮ ซึ่งมี วัดพระธาตุช่อแฮองค์พระธาตุช่อแฮ เป็นศูนย์กลางยึดเหนี่ยวจิตใจของสาธุชนทั้งหลายที่มาสักการะพระธาตุช่อแฮ จึงมีคำโบราณคำกล่าวทั่วไปว่าผู้ใดก็ตามเมื่อมานมัสการพระเมื่อมาจังหวัดแพร่แล้วไม่ได้มานมัสการพระธาตุช่อแฮก็เปรียบเสมือนกับว่ามาไม่ถึงจังหวัดแพร่ฉะนั้นก็จึงขอสะท้อนภาพบรรยากาศของวิถีชีวิตชุมชน วิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านที่ยังมีท้องไร่ท้องนาและป่าเขาลำเนาไพร ซึ่งทางทิศตะวันออกนี้ก็มีภูเขาเป็นต้นน้ำของอุทยานแห่งชาติลำน้ำน้ำน่านฝั่งขวาในมีวัดพระธาตุดอยเล็งล้างมีวัดพระธาตุ ธรรมานุภาพ มีวัดพระธาตุจอมแจ้ง มีภูเขาช้างผาด่านมีอ่างเก็บน้ำแม่สาย ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่าความเขียวชอุ่ม ทั้ง ป่าเขาลำเนาไพรและพืชพันธุ์ธัญญาหารข้าวเป็นอาหารที่สำคัญของชาวบ้านที่ทุกปีจะต้องปลูกกัน จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติจริงๆวิถีชีวิตชาววิถีชีวิตชาวบ้าน ที่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิม ไม่ เสื่อมคลายไปจากไป หมกมุ่นหรือว่าไป หลงระเริงกับ ของความเป็นสังคมเมืองมากเกินไปเรายังอยู่กับวิถีชีวิตของความเป็นท้องไร่ท้องนาวิถีชีวิตที่ยังต้องหาผักหาปลา พืชผักผลไม้ที่ปลูกเองนะกินเองทำเองนะแล้วก็แบ่งกระจายกันไปนะบริเวณท้องฟ้ายามเย็นนี้สวยงามมากเลยนะจะเห็นบรรยากาศองค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮเหลืองอลามพระอุโบสถนะสวยงามมากเลยนะตรงนี้นะก็ซึ่งตรงนี้เป็นอยู่ทางทิศตะวันออก ขององค์พระธาตุช่อแฮนะจึงขอเชิญชวน ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ชมทุกท่าน ได้มีโอกาสมาเยือนจังหวัดแพร่ มากราบมานมัสการพระธาตุช่อแฮและมาสัมผัสกับวิถีชีวิตของประชาชนชาวบ้านที่มีวิถีชีวิตของความเป็นชนบทนะฮะ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวจังหวัดแพร่กัน ขอเชิญเชิญเชิญชวนได้มาเยือนโฉมมาสัมผัสกับวิถีชีวิตวิถีวัฒนธรรมวิถีธรรมชาติกันณพื้นที่ของเทศบาลตำบลช่อแฮนะตำบลช่อแฮตำบลป่าแดงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่กันได้ทุกโอกาสทุกเวลาจึงขอยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งเจริญพร
พระธาตุจ้อแฮจอมแจ้งดอยเล็งแอวงานขึ้นถาดฮกเป็งคลื่นเครงแอวเล่นแสนมวนมาเมืองแปะแล้วขอ
ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง นะ ด้านหลังนี้ก็คือทางทิศตะวันออกของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงก็จะเห็นช้างผาด่านภูเขาที่เป็นสูงที่สุดของตัวจังหวัดแพร่ นะก็จะเห็นหลังเขานี้นะได้มีโอกาสได้มาสัมผัสพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญแล้วเพราะเราจะได้รับโอโซนอากาศอันบริสุทธิ์นะในยามเช้ายามสายยามบ่ายหรือยามเย็นก็เป็นบรรยากาศที่ อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายได้มาสัมผัสกันณบริเวณพื้นที่ตรงนี้ทางฝั่งทิศตะวันออกของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง